ภักดี
ทองภักดี
จบจบดีสาม สองไป
ผ่านแล้วผ่านเลยครับทองภักดี
เสียงบอค่อยนะครับ แค่ไหลกับทีมงานทองภักดี
ทองภักดีครับ
กับทีมงานจบโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ทีรี่ครับออกร่วมหน่อยนึงครับ เอา
ต้องแก้อยู่เด้อไหลมาครับ
ไหลครับ อ๋อพี่ออกพี่พี่ออกมาเปลี่ยนแล้วครับ รอเวลาครับ
ลงซาซา
ทองภักดีครับ
ทำคะแนน ได้หลายๆขอทีมงานทองภักดีบวกสุชาติการช่างจง โชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไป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 นี่ตัวจังหวะบักฟ้า ไป
จังหวะสุดท้ายนะครับเกี่ยวสองรอบนะครับไป ฮะ พ่อ บอกคอยย้ำนะครับ
แต่ตัวนิดเดียว
ครับผม
วันบางครับทองภักดีครับที่นี่เกี่ยวสองหยอบรอบสันพอแดว่า รอเวลาครับ
ดีบวกชาติการช่าง จบ
ทองภักดีครับ
สองหนึ่งไป
โอ้ คักเทว่าล่ำตัว
การเดินทาง
สุดยอดของการเดินทางคือเก่าครับทองภักดี เอ้ย
กับยังไม่ออกจากฐานหมุนรอบยัดมาก
แน่ โยก
ล่างว่า
หางสุดยอด
หลอด
หาสี่ร้อยวันนี้จะได้กินเขา
ล่างดี
เออ เปิด ไม่เปิดแล้ว เหลี่ยมเนี่ย
สี่สิบเจ็ด กับเบื้องต้น หางดี
ดีครับทองภักดีครับ รอเวลาครับโอ้ลำตัวหัก
ได้เท่าไหร่
สองหนึ่งไป
ทองภักดีครับ
ได้เล่นบ้าง
โอ้ยลำดา
ตึงตึงแล้ว
พลาดนะครับ
ว่าสีรอดบอรอด
ยังล่างอาถรรพ์บ่ได้
ยังล่างอาถรรพ์บ้างสร้างแป้นบ่ได้นะครับทองภักดี
มานี่เป็นประมาณครับทองภักดี เราค่อยผ่าน
อ่ะทางไงครับว่าท่านเวลา
โคโลเลย
ผ่านแล้วผ่านเลยครับทองภักดีครับ สร้างมาสู่เต็มที่แล้วครับ
ล่างอาถรรพ์บ่ได้เลย
น่าเสียดาย
รอเวลาครับทองภักดีครับ
โอ้ยหางแม่ไหวบ่เนาะหางหางหางยัน ไปลูกไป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 
ต้อมเขาต้อมเขา
ไป
ไปได้
สุดยอด
ที่ ลี่เลยครับทองภักดี
เออสปีดตัวเนียนถึงกับเนียนมากๆนะครับถึงงานแกมืดว่าแต่กะประคองตัวไปได้ตลอด
เนียนแห้งครับ
เบิ่งมันจะได้หันหัวผายบ่ <laughs> อ่า
เรียบร้อยครับรอเวลาครับทองภักดีครับสุดยอดของการเดินทาง
ก็เป็นไว้ที่บิน
ทองภักดีครับ
ติดตามกันเนาะหาง
เรียบร้อย
โอ้ย
ไปได้ครับทองภักดีครับ
ทราบนะครับ บังไฟบังนี้อ่อนจนบ่มีแห้งลำนะครับ อ่อนจนบ่มีแห้งลำท่านเก้าเก้าแล้วอ่ะ ตามที่พ่อเอ๋เบิ้งเป็นบังไฟอ่อนเอเล่จนบ่มีแห้งลำดาบนี่ให้เบิ้งนะครับไหลมานี่
ติดฐานอีกต่างหากนะครับ
ไหลหอดพื้นเลย
โอ้ยไหลยาวเลยครับ
ไฟมันไขออกมันต้องอ่อนมันอ่อน
ไหลครับท่าน
มันเททูหน่อยมันอ่อน
เป็นบั้งไฟที่ติดฐานอ่อนแอไหล
อ่อนเอเล่
โอ้ ผ่านแล้วผ่านเลยครับ
รับประทาน โอ้ยอยากมีอีกเด้
ทำดีสุดแล้วครับ
ผ่านแล้วผ่านเลยครับต้องพอดีครับ